ดีจ้าแม่น้อยจะเฮ็ดเกี๊ยวกินนะคะ เกี๊ยวไส้กุ้งของแม่ไหย่น้อยนะคะ วันนี้จะทำเกี๊ยวไส้กุ้ง เกี๊ยวซ่านะคะ ใส่แป้งสาลี่ค่ะ แป้งสาลี่อเนกประสงค์นะคะ ตวงไปแบบตามภาษาบ้านๆนี่แหละจ้ะที่จริงแม่น้อยก็จะบ่ตวงดอก เฮ็ดประมาณถ้วยครึ่งนะคะ เพราะว่ากินผู้เดียว ถ้วยครึ่ง ตีไปเลยค่ะถ้วยครึ่งไข่หน่วยหนึ่งนะคะ ไข่ไก่หนึ่งลูก น้ำมันพืชนะคะ ช้อนกินข้าวนะคะ หนึ่งช้อน สองช้อนค่ะ สองช้อนกินข้าว เกลือค่ะ ประมาณซ้ำนี้แหละค่ะ เติมน้ำอุ่นนะคะ เปิดก๊อกน้ำแป๊บเดียว อ่ะ ผสมค่ะ แป้งกับไข่ให้เข้ากันกับน้ำ อ่า กับน้ำมันก่อนนะคะ คลุกๆก่อน น้ำมันพืชสิเอายี่ห้อใดก็ได้เด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้เราสิเฮ็ดเกี๊ยวซ่าไส้กุ้ง แบบบ่ต้องไปแล่นหาเครื่องปรุงบ่ต้องแล่นหาซอสอิหยังให้วุ่นวายชายทะเลนะคะ ใส่น้ำอุ่นลงไปค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ น้ำอุ่นบ่มีกำหนดค่ะ นวดไปให้มันเป็นนั่น ให้มันเป็นก้อนแล้วเนียนบ่เละก็ถือว่าใช้ได้นะคะ เราอยากกินเกี๊ยวซ่าแบบเขา แต่เราบ่ต้องแล่นไปซื้อซอสซื้อนั่นซื้อนี่ เอาอุปกรณ์ในบ้านเรานี่แหละ ซอสกับซอสไทยนี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะพาเฮ็ดกินนะคะ นี่ค่ะ นวดไปค่ะ นี่ก็จะเฮ็ดพอดีกิน สูตรเกี๊ยวซ่ากุ้ง เกี๊ยวซ่าไส้กุ้ง สูตรแม่ไหย่น้อย อยากกินอะไรก็ทำลงไปค่ะ ใส่ลงไป ซอสก็บ่ต้องแล่นไปซื้อซอสจีนซอสหยังดอกค่ะ น้ำมันงาก็บ่ต้องใส่ดอกค่ะ น้ำมันธรรมดานี่แหละ เราเฮ็ดกินแบบบ้านๆ แซ่บแบบถูกปากเราเนาะ ใส่ลงไปอีกค่ะน้ำอุ่น เรานวดเพื่อเราจะเฮ็ดแป้งเกี๊ยว เดี๋ยวเราก็จะหมักแป้งไว้นะคะ สามสิบนาที อีกนิดนึงค่ะ นวดให้เนียนแบบนี้ น้ำพอแล้วนะคะ แป้งสาลี่นี่เป็นแป้งสาลี่ตัวเดียวกันที่แม่น้อยเฮ็ดเค้กเฮ็ดขนมปังเฮ็ดทุกเมนูกับแป้งถุงเดียวเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเค้กเป็นเนยเป็นคุกกี้หรือว่าจะเป็นอาหารต่างๆ สารพัดเมนูที่แม่น้อยเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งคือแป้งถุงเดียวกันนี่แหละนะคะ แป้งถุงเดียวกินได้ทุกอย่างแป้งทอดกรอบกับแป้งสาลีนี่แหละค่ะ อะไรก็นี้แหละถุงเดียวไม่ต้องไปซื้ออะไรให้วุ่นวาย นี่ค่ะ เหนียวแล้วนะคะ แล้วก็เข้ากันแล้ว เดี๋ยวเราก็จะใส่ถุงนะคะ พักไว้ค่ะ สามสิบนาทีนะคะ นี่ไปเอาถุงก่อนค่ะ พักเพื่อให้แป้งมันอิ่มโตนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามารีดไปดิ เอามารีดทำเป็นแป้งเกี๊ยว เกี๊ยวซ่านะคะ เกี๊ยวซ่า สูตรคนไทยเฮานี่แหละ สูตรแม่ใหญ่น้อยเองนี่แหละ บ่ต้องของไผละนะ ใส่กุ้งเรียบร้อยแล้วจ้ะ ใส่ถุง พักไว้ในโต๊ะธรรมดาเฮานี่แหละ อุณหภูมิบ้านเฮานี่แหละ ตั้งไว้โจ๊ะโป๊ะจังซี่เลยนะคะ ไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับมัน จ้า สำหรับใส่เกี๊ยวของแม่น้อยนะคะ ของแม่น้อยจะมีกุ้งสับนะคะ กุ้งสับ หอมแดงสับ หน่อไม้นะคะ หั่นสี่เหลี่ยมน้อยๆ เห็ดหอม อ่า เห็ดหูหนูนะคะ เห็ดหูหนูหั่นสี่เหลี่ยมน้อยๆ แล้วก็ผักชีนะคะ หั่นมานะคะ เตรียมไว้แล้วเรียบร้อยนี่ค่ะ มีเท่านี้นะคะ สำหรับใส่ ส่วนใส่เนี่ยพี่น้องอยากกินอีหยังก็ใส่ตามอำเภอใจตัวเองอยากกินนะคะ ตั้งน้ำมันเสร็จแล้วนะคะ เอาหอมแดงลงไปผัดก่อนค่ะ หอมแดงไปผัดให้หอมก่อนแล้วค่อยใส่กุ้งลงไปนะคะ ผัดหอมแดงไปให้หอมเหลืองเลยค่ะ ผัดไปพอหอมแล้วนะคะ พอหอมมันหอมแล้วเราก็ใส่กุ้งค่ะ กุ้งลงไปผัดนะคะ สำหรับคนที่ไม่กินกุ้งจะกินไก่กินหมูกินเนื้อกินหยังใส่ลงไปรสชาติตามอำเภอใจนะคะ จะเอาใส่ปลาก็ใส่ปลาลงไปนะคะ อาหารนะมันขึ้นอยู่ที่เรากินนะคะ ไม่มีสูตรตายตัว ไม่มีข้อกำหนดใดๆ กินที่เราทำและทำที่เราอยากจะกิน ในสโลแกนของแม่ยายน้อยนะคะ ว่ามีหยังตายตัวแล้วค่ะ ใส่นี่เฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลายแล้วแต่นะคะ สิเฮ็ดหลายกินหลายคนก็เฮ็ดหลาย แม่น้อยก็เอาตามปริมาณที่ตัวเองกินนั่นแหละค่ะ ใส่กุ้งลงไปแล้วนะคะ ก็ใส่นี่เลยค่ะ ใส่เห็ดนะคะ เห็ดหูหนูกับหน่อไม้ลงไปผัดค่ะ ผักชีไปใส่ที่หลังนะคะ หอมมากเลย พริกไทยนิดหน่อยค่ะ พริกไทยป่นนะคะ มันร้อนหลายมันก็ต้องยกกระทะขึ้นนะคะ กระทะมันร้อนไป เติมค่ะ รสดีค่ะ เน้นย้ำว่าเกี๊ยวเนี่ยเราอย่าเป่าไปปรุงให้มันเข้มข้นเกินไปนะคะ เพราะว่ามันยังมีน้ำจิ้มอยู่นะคะ น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ซีอิ๊วขาว เสร็จค่ะ แม่น้อยจะบ่ผัดให้มันเข้มนะคะบ่ให้มันอันบ่ให้รสชาติเข้มข้นเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีซอสจิ้มอยู่นะคะ มันมีน้ำจิ้มอยู่ ปิดไฟได้เลยค่ะ จากนั้นแม่น้อยก็จะใส่ผักชีลงไปนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะพักใส่ไว้นะคะ พักไส้ไว้ก่อน ให้ไส้มันเย็นเราถึงจะห่อนะคะ ในช่วงนี้เราก็จะไปทำแป้งครึ่งแป้งออกแล้วก็เฮ็ดแป้งกันเป็นแผ่นล่อนะคะ หลังจากได้แล้วเรียบร้อยเราก็จะเอาแป้งออกจากถุงนะคะ สามสิบนาทีผ่านไปนะคะเนาะ เราก็จะเอาแป้ง สาลี่มาโรยลง แผงนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะเอาแป้งลงมาครึ่งค่ะ ครึ่งให้เป็นแผ่นเพื่อจะทำการตัด ให้มันกลมๆ เราจะนวดนวดแป้งก่อนนะคะ นวดแป้งให้มันขึ้นโตอีกนิดนึงนะคะ จ้ะ วางลงไปค่ะ ใช้สาก เหมือนเดิมแล้วค่ะ รีดไปให้บางนะคะ รีดออกไปเลยค่ะ ให้บางที่สุดนั่นแหละ เพื่อเราจะได้เอา อีหยังมาเฮ็ดเป็นกลมๆ แล้วเราก็สิได้ตัดเป็นแผ่น ไม่ได้ใช้เป็นแก้วนะคะ ใช้เป็นแก้วกินน้ำนะคะ ยับอุปกรณ์ออกอีกนิดนึงค่ะ เครื่อง รีดค่ะ เอาให้มันบางจักหน่อยนะคะ บางสักนิดนึง พอเราได้แล้วเราก็จะเอาแก้วเข้ามาครอบนะคะ เฮ็ดให้มันเป็นกลมๆแล้วก็ตัดออก ใส่แป้งทา เนี่ยจะเอา ประมาณใดประมาณแก้วน้อยแก้วใหญ่เอาประมาณนี้แล้วกันนะคะ ปาดลงไปค่ะ ทับลงไปนะคะ กดค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แผ่นเกี๊ยวเห็นไหมคะ เราต้องตัดเลยนะคะ เราก็จะได้แผ่นเกี๊ยวหนึ่งแผ่นแบบนี้ พักไว้นะคะ ตัดไปเรื่อยๆค่ะให้มันเสร็จนะคะ หมุน กดแล้วก็หมุนค่ะ มันก็ออก นี่ค่ะ นี่เหมือนกันนะคะ เห็นบ่คะ ง่ายบ่ เก็บออก เขาก็เอาแป้งอันนั้น แตะไว้นิดนึงนะคะ มันต้องใส่แป้งนวลนะคะ ต้องใส่แป้งนวล เฮ็ดไปจนเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะเฮ็ดไปจนเสร็จนะคะ นี่จ้ะ อ่า ถ้าผู้ใดเฮ็ดหลาย อันถ้าเฮ็ดหลายเทื่อเดียวได้บ่ได้จ้า เฮ็ดเสร็จแล้วก็ ยัดใส่ยัดหยังแล้วเรียบร้อยก็เอา แพ็คใส่กล่องดีๆนะคะ เก็บเข้าช่องฟิตนะคะ เวลาจะกินเขาก็ออกมาให้มันละลายแล้วจังทอดนะคะ ทอดกินใหม่ๆถึงจะอร่อยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะขอเฮ็ดเป็นเสร็จก่อนนะคะ พอแป้งเฮาตัดเป็นแผ่นแล้ว แล้วมันเหลือเฮาก็จับมารวบใส่กันนะคะ จับมารวบใส่กันให้เป็นก้อนกลมๆอีกเหมือนเดิม แล้วก็ทำการกดอีกเหมือนเดิม เฮ็ดแบบนี้ไปนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้แม่น้อยบอกพี่น้องบ่ทันได้หมด เดี๋ยวพี่น้องจะถามว่า อ้าว แล้วเศษแป้งจะทำยังไง เศษแป้งก็เฮ็ดเหมือนเดิมเนี่ยจ้ะ จับมาม้วนใส่กัน จับมานวดใส่กัน มันก็เข้ามาเป็นแผ่นเดียวกันเหมือนเดิม เฮาต้องใส่แป้งมัน เอ้ย แป้งอะไร แป้งมันค่ะว่า แป้งสาลี่เป็นตัวซอยนะคะ บ่ให้มันติดกันนะคะ แป้งสาลี่ผงนี่ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เฮ็ดไปจนเสร็จค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็จะ มันก็จะหดโตนิดนึงมันบ่คะ เฮาก็จะใส่ปลายสาก แตะมันค่ะ ครึ่งค่ะ ครึ่งนั้นเป็นวงกลมนะคะ ครึ่งออกนิดนึง มันจะหดตัว ช่วงที่เฮาวางไว้เนาะจ้ะ จากนั้นใส่น้ำมันพืชนะคะ ทาขอบมันนะคะ ทาขอบ จากนั้นเราก็จะเอาใส่ไส้ค่ะ ใส่ไส้ลงไป ใส่จะใส่หน่อยใส่หลายขึ้นอยู่ที่พี่น้องนะจ๊ะ อืม จับมาปิดกันค่ะ ปิดเข้าไปหากันนะคะ บีบค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะจับบีบเข้าไป ตัวน้ำมันพืชจะเป็นตัวประสานให้แป้งมันติดกันนะจ๊ะ เราก็จะได้แผ่นเกี๊ยวแบบนี้ เกี๊ยวซ่าเรานะคะ จับบีบจ้ะ นะคะ พับค่ะ จับริม กดค่ะ พับเข้าไปหากันแล้วก็กด พับเข้าไปหากันแล้วก็กดไว้นะคะ บีบ จับจีบมันนั่นแหละจ้ะ สิจีบงามจีบบ่งามกะอยู่ที่พี่น้องเด้อจ้ะ แม่น้อยก็บ่แม่นมือเซียนนะคะ ก็สิได้ประมาณนี้นะคะ จ้ะ เราก็จะพักใส่จานไว้นะคะ เฮ็ดให้เบิ่งอีกชิ้นนึงค่ะ มันหดบ่เป็นหยังนะคะ ใส่ฉากครึ่งมันนี่ค่ะ จับครึ่งออกนะคะ ใส่ใส่ลงไปค่ะ น้ำมันทารอบๆขอบมันนะคะ เพื่อที่จะให้มันติดกัน เราก็ได้เกี๊ยวบ้านๆของเฮานะคะ เฮาอยากใส่หยังเฮาก็ใส่ บางคนบ่อยากกินหมู บ่อยากกินเนื้อ บ่อยากกินไก่ บ่อยากกินกุ้ง เฮ็ดเป็นเกี๊ยวเจก็ได้เนาะ จับพับค่ะ จีบงามบ่งามก็อยู่ที่ฝีมือของตัวเองแหละนะคะ แม่น้อยก็บ่แม่นมือเซียน ไม่ใช่มืออาชีพ แค่ทำกินเองได้ก็ถือว่าเราโอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เราสิได้รสชาติในสิ่งที่เราอยากกินนะคะ เราก็จะได้เกี๊ยวประมาณนี้จ้ะ เกี๊ยวซ่าเราก็จะอยู่ประมาณนี้ ได้ไม่ได้จะห่อจนเสร็จนะคะ นี่ก็คือเกี๊ยวที่เราเฮ็ดไว้แล้ว เกี๊ยวซ่ายัดใส่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสิรอไปทอดนะคะ ก่อนเราจะไปทอดเราก็จะทำน้ำจิ้มไว้ก่อนนะคะ น้ำจิ้มก็บ่มีหยังมากมายเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวใส่ลงไปเลย ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ พี่น้องมักเข้มเปรี้ยวหวานแบบใดใส่ลงไปนะคะ แม่น้อยเฮ็ดให้เบิ่งว่าแม่น้อยใส่หยังแน่ ใส่น้ำตาลลงไป ใส่น้ำส้มสายชูนะคะ อันนี้เป็นหัวน้ำส้ม บ่ต้องไปซื้อซอสโซยุโซหยังนะคะ แม่น้อยก็เอาซีอิ๊วขาวค่ะแทนค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ รสชาติพี่น้องก็กะเอาแล้วกันนะคะ อยากจะกินรสไหนยังไง คนให้มันเข้ากันแล้วชิมค่ะ อืมพอดีเลย เรียบร้อยแล้วสำหรับน้ำจิ้มของแม่ไหย่น้อยนะคะ จะใส่สีให้สวยนิดนึง ก็จะใส่เป็น สีมันค่อนข้างจะใสไปแม่น้อยก็จะใส่เป็นนั่น ซอสปรุงรสนิดนึงนะคะ เพื่อเอาสีมัน แล้วก็เอาความเค็มมันนิดนึงค่ะ ค่ะ ใส่ซอสปรุงรสลงไปสีมันก็จะเค็มขึ้น ส่วนการกินของแม่น้อยบ่ให้มันเลี่ยนนะคะ แม่น้อยได้คั่วพริก บ่แม่นคั่วพริกค่ะ ใส่เป็นพริกป่นทอดนะคะ ใส่เป็นพริกป่นทอดแล้วก็ไปโขกโขกโขกแล้วก็งาขาวต้องคั่วนะคะ มันจังสิหอม สำหรับคนที่ไม่ต้องการเลี่ยนกินสูตรของแม่น้อยก็จะเอาพริกทอดที่ป่นแล้ว พริกทอดแล้วก็มาป่น แล้วก็เขาอ่างาขาวคั่วกินคู่กับซุมนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็สิไปทอดกันจ้า ตั้งน้ำมัน ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะทอดแค่พอเกี๊ยวเราเหลืองกรอบนิดนึงเราก็จะเติมน้ำนะคะ เอาเกี๊ยวเราลงไปค่ะ เกี๊ยวซ่าเราวางลงไปเลยนะคะ บางคนจะชอบกินเกี๊ยวซ่าที่ทอดออกมาแล้วเป็นแผ่น ที่ว่ามันเป็นแผ่งแพร่ติดกัน แบบนั้นก็ได้ค่ะเฮาสิผสมแป้งมันลงไปตอน ตอนที่เฮาอบเสร็จแล้วเฮาก็เทลง แต่แม่น้อยบ่มักกินแบบติดกันเป็นแผ่งสั่นเนาะค่ะแม่น้อยก็จะเฮ็ดแบบจังซี่แหละเป็นชิ้นนะคะ เทคนิคในการทอดมีให้อยู่ แต่ว่าอันนี้รอบนี้จะทำแบบนี้แล้วกันนะคะทำเป็นชิ้นๆนะคะ ใส่ไฟกลางนะคะ ใช้ไฟกลาง ทอดทั้งก้นให้มันเหลืองแล้วก็กลับนะคะ นะคะ ไม่ต้องนัดใส่เล็บขีบดีกว่านะคะ นี่จะกลับทางไปทางว่าให้มันเหลืองทุกด้านนั่นแหละจ้ะ ค่อยๆทอดไป เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำแล้วก็จะปิดฝา เป็นการอบเกี๊ยวเรานะคะ ทอดให้เหลืองน่ากินก่อน แม่น้อยว่างานนี้เมนูนี้เชื่อว่าพี่น้องหลายๆคนจะเฮ็ดได้ค่ะ แล้วก็เฮ็ดได้ทุกคนด้วยล่ะแม่น้อยคิดว่าเพราะว่าเครื่องปรุงก็บ่ได้มีหยังมากมายเนาะจ้ะเนาะตามขั้นตอนที่แม่น้อยบอกนั่นแหละจ้ะ ใช้เครื่องปรุงที่เรามีนั่นแหละ ทอดให้มันกรอบก่อนให้มันเหลืองก่อนนะคะ กลับข้างให้มันทั่วถึง เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำแล้วก็เตรียมฝามาปิดไว้นะคะ แล้วก็ เปิดไฟอ่อนๆให้มันอบให้มันแห้งน้ำแห้งเขาก็เปิดได้อ่าถามมาโดนปันใดคะพระสันก็ว่าอยู่ที่แผ่นเกี่ยวของพี่น้องเนาะผู้ใดก็บางคนก็เกี่ยวตอนในตอนน้อย ขนาดบ่เท่ากันเนาะจ้ะเนาะ หน้าตาน่ากินบ่คะ เราก็จะได้เกี๊ยวกรอบน่ากินแบบนี้แหละค่ะ เกี๊ยวซ่า ไส้กุ้งสูตรบ้านๆของแม่ไหย่น้อยนี่แหละ กลับไปกลับมานิดนึงนะคะ ให้มันสุก ทั่วกันทุกชิ้น ตรงไหนบ่ทันได้เหลืองเราก็จับพลิกขึ้นนะคะ สามสี่ชิ้นนี่กำลังงามแล้วค่ะ รอชิ้นอื่นก่อน ชิ้นไหนงามแล้วเนี่ยจะจับตั้งขึ้นนะคะ ให้มันทั้งให้ทั้งก้นมันกรอบน้ำนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเพราะว่าอยากจะให้เห็นขั้นตอนในการทำ แล้วก็ลักษณะของอาหารที่มันออกมาเนาะค่ะ ถ้าเขาตัดต่อตัดต่อหลายพี่น้องก็จะบ่ได้เห็นว่าเออทอดไปแล้วมันจะเป็นเนื้อลักษณะจังใดหยังจังใดจังซี่เนาะ พยายาม ที่จะให้ เก็บเล็กเก็บน้อยของพี่น้อง ทุกอย่างเลยจ้ะ อ่ะ ทางนี้ก็ใกล้จะได้แล้วนะคะ แล้วอีกข้างหนึ่งค่ะทางนี้ ทางนี้เหลืองแล้วตั้งขึ้น อีกสองชิ้นเท่านั้นที่ยังบ่เหลืองเดี๋ยว ยับมาไว้ตรงกลางตัวเหลืองแล้วออกข้างนอก ใจเย็นๆ เราก็จะได้เกี๊ยวกับกรอบน่ากินของเราเนาะ น่าจะเอาชิ้นนี้เข้าตรงกลางเพราะว่า มันยังบ่กรอบอีกข้างหนึ่ง อืม พอทอดเกี๊ยวกรอบแล้วเราก็จะเตรียม ฝามาไว้ก่อนเพราะเราจะปิดฝา เติมน้ำนะคะน้ำกับน้ำธรรมดานะคะน้ำเปล่าธรรมดานี่แหละจ้ะ เตรียมน้ำไว้แล้ว อุ้ยน่ากินจัง น่ากินจัง ตอนนี้เร่งไฟเลยนะคะทีนี้เร่งไฟเป็นไฟห่อนเลยค่ะเพราะว่าเราจะใส่น้ำลงไปให้มันเดือดแล้วให้มัน อบนะคะ ข้างเดียวได้แล้วค่ะ จับนอนลงให้หมดนะคะเติมน้ำลงไปจ้ะ แค่นี้นะคะ แล้วก็ปิดฝาเลยค่ะ อบทิ้งไว้ กะว่าเสียงสู้ซ่าสู้ซ่าของน้ำมันหมดไปแล้วเราค่อยมาเปิดกระทะเบิ่งนะคะ พอหมดเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กของน้ำเปิดออกมาเห็นไหมคะ เกี๊ยวเราก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่จานเนาะค่ะ ตักใส่จานหน้าตาน่ากินบ่คะเดี๋ยวมาหน่อยตักใส่จานจ้าจานพี่น้องเบิ่งนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับเกี๊ยวบ้านๆเกี๊ยวกุ้งของแม่ใหญ่น้อยนะจ๊ะหน้าตาน่ากินบ่คะลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะมักแบบใดกินแบบนั้นมักใส่อีหยังเฮ็ดลงไปจ้านี่แหละค่ะก็กินคู่กันกับน้ำพริกที่เราเตรียมไว้ซอสของเราเตรียมไว้สำหรับคนที่ไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกสำหรับเด็กๆกินก็ผสมแค่น้ำซอสที่ทำให้ดูก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยก็จะขอตัวกินเลยนะจ๊ะหน้าตาน่ากินบ่คะซูมกันไปที่ใกล้ๆก่อนนะคะเนาะ กรอบน่ากินแน่นอนนะคะ ออกกรอบนิดๆนะมันจังสิแซ่บนะคะนี่ค่ะลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อหนึ่งความฮักหนึ่งปรารถนาดีจ้าได้รักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ